สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เคารพรักทุกท่านเนาะที่เข้ามาชมนะครับผมสร้างมากวันนี้เป็นไง ตั้งแต่ต้นคลิปเลยห้องเครื่องผมนะสะอาดสะอ้านหรือเปล่าเอ่ย นี่ผมให้เดานะครับว่าเรือลำนี้เป็นเรือประเภทไหน แหวบแน่ ไงให้เดาให้เดาติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะหมดเวลาเรือลำนี้เป็นเรือนะครับโดยสารพิเศษนะครับ โดยสารพิเศษแบบไหนเรือยอชต์ครับผมเรือลำนี้เป็นเรือยอชต์นะแค่ยอชต์นะครับไม่ใช่ซุปเปอร์ยอชต์เนาะ เคยมี FC ถามมาเนาะนะครับในวงการเรือบ้านเราเนี่ย ระหว่างเครื่องยนต์นะยี่ห้อ Caterpillar นะครับกับเครื่องยนต์ยี่ห้อ MTU เนาะ อันไหนใช้งานมากกว่ากันประมาณนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนาะเครื่องยนต์ Caterpillar นะครับในงานอุตสาหกรรมเรือจะใช้ในเรือของเอกชนเป็นหลักเนาะ <laughs> ก็ทั้งเอกชนทั้งรัฐวิสาหกิจเนาะทั้งเรือราชการนะครับก็ใช้เหมือนกัน Caterpillar นะครับแต่วันนี้ผมมีโอกาสพิเศษนะเรือยอชต์ลำนี้เดี๋ยวพาไปดูนะนี่เลยอุ๊ยขออภัยตกกระไดนี่ MTU DDC นะครับนี่ เขา ก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเนาะเรือเอกชนนะครับเรือเอกชนเนาะเรือสินค้าเนี่ยเขาไม่ใช้นะครับเขาไม่ใช้ MTU เนาะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างประมาณนั้นแหละส่วนใหญ่ MTU เขาจะใช้ในเรือรบเนาะเรือตำรวจน้ำเรือพวกนั้นนะฮะเรือราชการเนาะเรือที่มีเขาเรียกว่าทุนสูงๆแบบว่าทุนซ่อมบำรุงไม่จำกัดประมาณนั้น <laughs> แต่เอกชนเขาไม่นิยมใช้นะครับอันนี้เป็นเรือเอกชนนะครับลำแรกเลยนะตั้งแต่ผมเข้ามาในวงการเรือที่ได้เห็นนะครับเขาเอาเครื่อง MTU มาติดตั้งเนาะนี่เป็น MTU นะครับ12 สูบเนาะกี่แรงม้าก็ไม่รู้เหมือนกันไม่มี nameplate นะครับหาไม่เจอรู้แต่ว่า เบิ่มเลยน่าจะพันม้าขึ้นนะครับพันม้าขึ้นเนาะ เครื่องยนต์เครื่องนี้ทันสมัยเนาะใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับควบคุมการทำงานทั้งระบบเลยเนาะ ก็พูดง่ายๆคือมันใช้กล่องดำนั่นแหละเหมือนกับเครื่องยนต์รถยนต์สมัยใหม่เลยเราใช้กล่องดำนะครับประมวลผลควบคุมการทำงานในระบบ ECU นะแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมเอาเนาะจากห้อง control นะครับพูดง่ายๆคือเซ็นเซอร์ตัวไหนพังอะไรทำงานผิดปกติเนาะชำรุดเสียหายตรงไหนนะครับเซ็นเซอร์เขาตรวจจับได้หมดเลยนะครับเราแค่ไปเปิดหาข้อมูลเนาะในคอมพิวเตอร์ห้อง control นะครับมันก็จะฟ้องเลยแหละว่าจะให้เราทำอะไรบ้างประมาณนี้ <laughs> เป็นไงเครื่องยนต์ทันสมัยครับ MTU ตัวนี้ เซ็นเซอร์รอบคันเลยเนาะรอบเครื่องนะครับดูดิเครื่องกรองนะกรองน้ำมัน กรองน้ำมันหล่อหรือกรองอะไรเอ่ยก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ทีนี้มันมีกรองชนิดหนึ่งเนาะเจ้าตัวนี้ กรองนี้เขาเรียกว่ากรองแรงเหวี่ยงเนาะกรองแรงเหวี่ยง ก็เขาใช้แรงเหวี่ยงนะใช้แรงดันนะครับในการเหวี่ยงคล้ายๆกับสปริงเกอร์นี่แหละ ส่วนที่หนักเนาะเขาจะลอยติดกับผนังเสื้อกรองนะส่วนที่เบากว่าส่วนที่เป็นน้ำก็จะลงไปตรงกลางประมาณนั้น <laughs> ก็เรียกว่ากรองแรงเหวี่ยงเนาะก็ถอดออกมานะครับถ้าเป็นน้ำมันเครื่องสกปรกสกปรกหน่อยเนี่ยจะมีแต่ขี้ตะกันเลยนะเป็นขี้ตะกันแบบเหลวๆบางทีก็แห้งนะครับเป็นขี้ตะกันเหมือนกับขี้เขม่าของถ้อยเสียรถยนต์เลยเนาะ ห้องเครื่องลำนี้ก็ค่อนข้างแคบสักนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นเรือยอชนะครับผมก็เขาเรียกว่า อะไรใส่ได้ก็ต้องใส่ให้หมดนะ <laughs> ประมาณนั้นมันมีพื้นที่ทำงานจำกัดเนาะดูดิท่อไอเสียเขา <laughs> ท่อไอเสียเครื่องยนต์นะครับหม้ออันนี้ไม่ใช่ท่อไอเสียเรียกว่าหม้อพักนะครับหม้อพักแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น cat หรือเปล่า cat ผมหมายถึงว่าอุปกรณ์ดักจับ เขาเรียกว่าเขม่าของ เครื่องยนต์เนาะประมาณนั้นแหละที่ใช้กันอยู่ในรถยนต์ผมไม่แน่ใจนะใหญ่ขนาดนี้มันจะเป็น cat หรือเปล่าหรือเป็นแค่หม้อพักเฉยๆเขาหุ้มไว้นะครับไม่รู้เหมือนกันไม่มี nameplate ไม่มีชื่อบอกเนาะมันมากับเรือเนาะมันมากับเรือมากับเครื่องประมาณนั้นแหละอันนี้ก็จะเป็นเทอร์โบคู่เนาะลูกเบลเลอร์เลย เทอร์โบคู่แบบ เสื้อไอเสียเนาะแบบมีน้ำหล่อเนาะแบบใช้น้ำหล่อนะเป็นน้ำระบายความร้อน ไอเสียท่อไอเสียท่อร่วมก็จะเป็นอุปกรณ์ แบบท่อไอเสียเปียกเนาะมีการระบายความร้อนด้วยน้ำนะ แล้วก็ระบบซับเสียงเนาะเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับเรือยอชเป็นเรือโดยสารพิเศษระบบซับเสียงก็ต้อง ดีพอสมควรเนาะเครื่องยนต์ทำงานเสียงดังนะครับเสียงจะต้องไม่ไปรบกวนลูกค้าประมาณนั้นระบบควบคุม control เนาะของเครื่องปั่นไฟฟ้านะครับจะใช้ของ Northern Light ผมเพิ่งทำความเข้าใจเมื่อสักครู่ใหญ่ๆนี่เองเนาะ เรือยอชลำแรกที่ผมลงคลิปไปใช่ไหม อันนั้นก็เป็น Northern Light นะครับเป็นระบบผลิตกระแสไฟฟ้าภายในเรือนะที่เรียกว่า Northern Light นะเป็นชื่อระบบนะเป็นชื่อระบบแต่ตัวเครื่องยนต์นะครับตัว engine นะของเขาเป็นเครื่อง เขาเรียกว่าเครื่องอะไร เครื่องยนต์จอห์นเดียนะครับ155แรงม้าเนาะประมาณนั้นเครื่องยนต์6สูบ <laughs> generator ก็จะเป็นยี่ห้อ Northern Light นะครับระบบตู้ control ก็ Northern Light เนาะรวมๆแล้วเป็นระบบของ Northern นะ Northern Light ประมาณนี้ ทีนี้มาถึงเรือลำนี้นะครับก็ใช้ Northern Light เหมือนกันแต่เครื่องยนต์ อะไรเอ่ยนะเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> ประมาณ100แรงม้าบวกนิดๆนะครับแรงม้าบวกนิดๆ nameplate เขาไม่ได้บอกไว้เนาะเดี๋ยวมาดู nameplate ของ generator กันก่อนเนาะ104 กิโลวัตต์นะครับ 130 เนาะ kVA เนาะเจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้นี่นะ kVA เขาอยู่ที่ 130 นะครับ กิโลวัตต์เขาอยู่ที่ 104 เนาะ ประมาณนี้แหละ ผมก็อ่านไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันภาษาอังกฤษนะครับ ACDC เนาะ เฟดเฟิร์ดนะครับ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้อ่ะชมแล้วกัน ทีนี้มาถึง nameplate เครื่อง ของเครื่องยนต์เนาะของเครื่องยนต์เนี่ยอะไรไดฮาโซนะยี่ห้อไดฮาโซนะครับ วัฏจักรไอ การจุดระเบิดของเขาเนาะก็ 153624 เนาะ ตั้งลิ้นเนาะตั้งลิ้น ID อยู่ที่ 0.34 มิลลิเมตรนะครับ ลิ้นไอเสียอยู่ที่ 0.66 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็องศาการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 22 องศาเนาะ 22 องศานี้ของอะไรนะครับก่อนเนาะก่อนถึงศูนย์ไตบน 22 องศานั่นเองเนาะประมาณนั้น <laughs> นะเป็นไง งานผมมีแค่นี้ครับ งานผมมีแค่นี้ โม้เยอะๆก็ไม่ได้ <laughs> งานผมมีแค่เครื่องยนต์เนาะเครื่องยนต์เครื่องปั่นไฟนะครับ เครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับ งานก็คือ Top Overhaul นะครับ ยกฝาสูบอย่างเดียวเขาเรียกว่าอะไรนะ งานบริการฝาสูบเนาะก็รื้อมาแล้วละครึ่งหนึ่งเนาะเหลืออีกครึ่งหนึ่ง <laughs> ก็ทุลักทุเลครับ พื้นที่ทำงานแคบเนาะตามภาษาเรือยอชนะครับ พื้นที่มันคับแคบจำกัดแล้วก็ของก็หนักพอสมควรเนาะ เดี๋ยวก็ต้องเอากระดาษเอาอะไรมาปูเนาะเขาไม่ให้ยับเหยียบย่ำเนาะเหยียบย่ำพื้นที่ของเขาไม่เหมือนเรือฝรั่งเนาะเรือฝรั่งลำก่อนนี่แบบใส่รองเท้า safety ใส่อะไรนี่เดินเขาบอกว่า ตามสบายนะครับ ตามสบายเพราะว่างานช่างความปลอดภัยในการทำงานต้องมาก่อนเสมอ แต่เรือลำนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเคี่ยวสักนิดนึงเนาะทำงานก็ต้องถอดรองเท้าทำนะครับ <laughs> แต่ก็เวลาผมทำงานจริงๆอยู่ข้างเครื่องเนี่ยผมต้องใส่นะครับผมต้องใส่ถ้าไม่ให้ผมใส่ผมก็ไม่ทำเนาะผมต้องใส่นะครับ แต่เวลาเดินลงเรือก็ถอดรองเท้าประมาณนั้น ถอดรองเท้าเดินเท้าเปล่าเข้ามานะครับ เข้ามาในเรือเขาประมาณนั้นไม่เหมือนเรือฝรั่งเนาะเรือฝรั่งลำก่อนเนี่ยที่ผมทำก็เดินเข้ามาได้เลยนะครับ ใส่รองเท้าใส่อุปกรณ์ safety เข้ามาได้เลยเขาไม่ว่านะครับเขาไม่ว่า ประมาณนั้น <laughs> นี่เกียร์นะครับเครื่องยนต์เนาะแน่นอนเครื่องยนต์ที่ไม่ใหญ่มากเขาก็ต้องมีเกียร์นะครับ เกียร์นี้น่าจะเป็น2เกียร์ทำงานปกติเหมือนกับเรือทั่ว ๆ ไปนั่นแหละเนาะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ายี่ห้ออะไร nameplate อะไรยังไงนะครับ หาไม่เจอจริง ๆ หาไม่เจอเนาะ <laughs> ก็จะเป็นไอ้เจ้าตัวนี้เดี๋ยว ไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะเป็น control manual เนาะ manual ก็จะเป็น เราสามารถที่จะ control จากตรงนี้ได้เนาะเดินหน้าถอยหลังเกียร์ว่างประมาณนี้นะครับ มีแค่นี้แล้วกันบอก <laughs> รายละเอียดก็มีไม่เยอะเนาะเพราะว่า เขาเรียกว่างานไม่เยอะนะครับ ก็เลยไม่ได้ข้อมูลมาเนาะส่วนใหญ่ข้อมูลมันจะเป็นหนังสือ อยู่กับเรือเนาะอยู่กับเรือนะครับ มันก็ nameplate มันก็ไม่มีเนาะถ้ามีมันก็พอที่จะโม้ได้สักนิดนึง <laughs> อ่ะในห้องเครื่องมันก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวจะเดินออกไปข้างนอกเนาะเดินออกไปข้างนอกเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนเอ้ยไม่ใช่ถอดเดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์ก่อนเก็บหมวกเก็บวัสดุเดี๋ยวจะเดินไปแล้วก็ถ่ายเรื่อยๆอ่ะเก็บของมาละเดินมาเดินมา <laughs> เป็นไงห้องอะไรเอ่ยไม่รู้เป็นอุปกรณ์ดับเพลิงเนาะอุปกรณ์ดับเพลิงนะครับนี่พวก CO2 พวกอะไรนี่แหละพวกโฟมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเวิร์กช็อปเล็กๆนะที่อยู่ในเรือนะครับเวิร์กช็อปอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนาะ วัสดุสิ้นเปลืองต่างๆนะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ <laughs> อันนี้จะเป็นห้องเนาะห้องของ เจ้าหน้าที่เนาะที่ทำงานว่างั้นเฝ้าห้องเครื่อง มาอีดทางไหนเนาะ ทางออกผมอยู่ตรงไหนเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับอันนี้จะเป็นห้อง control เนาะ ควบคุมระบบไฟฟ้าทั้งหมดของเรือนะครับอ่ะ โมแบบไวๆนะครับโมแบบไวๆแวบ มานี่ เป็นไงปื๊บ อันนี้เป็นปั๊มลมปั๊มลมเนาะอุปกรณ์ดำน้ำเนาะนี่ถังออกซิเจนสำหรับงานดำน้ำเพียบภาพเนาะ ภายในนี้นะถ้าตามท่อนี้ไปนะครับตามท่อนี้ไปเนี่ยท่ออากาศเนี่ยข้างในก็จะเป็นห้องหางเสียนะครับห้องหางเสียเคยทำเนาะเคยทำเรือลำนี้ผมเคยทำมาก่อนนะครับเคยมุดเข้าไป ก็เวลาทำเรือยอชก็ห่อหุ้มเนาะห่อหุ้มทั้งหมดอ่ะมาถึงประตูแค่นี้เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างแล้วก็ถ่ายรูปทรงใต้น้ำของเรือละกันนะอ่ะตามมาครับพี่น้อง อ่ะลงมาท้ายเรือละเป็นไงนะครับผมท้องเรือเนาะ สองเพลาใบจักรนะครับหางเสือก็มี2ใบนะครับ เรือลำนี้ใช้ใบจักรเพลาใบจักรแบบเพลาน้ำเด้อเนาะเป็นแบบเพลาน้ำเนาะ เพลาน้ำพูดง่ายๆก็คือว่าเขาจะมีซีลกันน้ำอยู่ตัวเดียวนะครับอยู่ข้างในตัวเรือเลยเนาะส่วนข้างนอกก็จะเป็นแค่บูทประคองเพลาอันนี้เสื้อนะเสื้อประคองเพลานะตัวนอกเนาะ เพราะว่าเพลาเขายาวเนาะเพลาเขายาว เรือนะครับที่ไม่ใช่เรือบรรทุกสินค้านะ ก็ส่วนใหญ่แล้วจุดศูนย์ถ่วงของเรือเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมล่ะอุปกรณ์นะครับเครื่องจักรที่หนักที่สุดของเรือนะครับโดยเฉพาะพวกเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยเขาจะนิยมนะเอาไปไว้กลางลำเรือให้ได้มากที่สุดเนาะ ก็ประมาณนี้เห็นไง มันจะไม่เหมือน เขาเรียกว่าเรือสินค้าทั่วๆไปนะครับซึ่งใบจักรไอ้เพลาใบจักรก็จะไม่ยาวมากเนาะแต่เรือที่ไม่ใช่เรือบรรทุกสินค้าเนาะใบจักรเขาไอ้เพลาเนี่ยเขาค่อนข้างยาวนะค่อนข้างยาว เครื่องยนต์เขาก็อยู่ประมาณนี้นะสังเกตง่ายๆเลยอยู่ประมาณนี้ นะอยู่ประมาณนี้เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าอะไรก็เกือบครึ่งหนึ่งของเรือเลยนะเพราะว่าอะไรนี่ ตุ่มๆตัวนี้นะตุ่มๆตัวนี้เขาเรียกว่า บริเวณที่ใช้ดูดนะครับดูดน้ำเนาะเอาไปใช้ในการหล่อเย็นเครื่องจักรภายในเรือนะครับหรือก็เป็นท่อเนาะ หรือหัวกะโหลกอะไรประมาณนี้แหละเนาะเขาเรียกว่าท่อซีเชสนะครับใช้เปิดน้ำเนาะเอาไปไว้หล่อเย็นเครื่องจักรภายในเรือเนาะพวกเครื่องยนต์เครื่องปั่นไฟอะไรต่างๆเนาะก็จะอยู่เกือบนะครับกึ่งกลางของตัวเรือเลยนะประมาณนี้ เรือลำนี้เขาจะใช้ปีกกันโคลงทั้งหมด 2 คู่นะครับ ก็คือซ้ายกับขวาหรือ port กับ starboard นั่นเองเนาะเป็นปีกกันโคลงแบบขยับได้นะครับ แบบขยับได้เนาะ เพราะว่าเวลาเรือยอชเนี่ยเขาทำกิจกรรมกลางทะเลนะครับ อย่างเช่นว่าเอาผู้โดยสารเอานักท่องเที่ยวเนาะไปดำน้ำดูปะการังนะว่ายน้ำเวลาเรือเขาเจอคลื่นเนี่ยเรือก็จะโยกใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้ปีกกันโคลงนะครับเขาสามารถขยับได้เหมือนกับ ครีบเนาะ ครีบปลาเลยนะเขาขยับนะครับเพื่อลดการโคลงตัวของเรือนั่นเองเนาะบางคนก็จะเมาเรือนะครับ ถ้าเรือโยกเยกโยกเยกเมาเรือ <laughs> ประมาณนั้นแหละเนาะเพราะว่าถ้าเรือโคลงมากๆเนี่ยผู้โดยสารก็จะเมาเรือถูกต้องไหมล่ะ ดังนั้นแล้วเขาก็จะใช้ปีกกันโคลงแบบนี้แหละเนาะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สมัยใหม่เนาะเพราะว่ามันก็จะคำนวณคลื่นคำนวณลมนะครับต่างๆ ตามเซ็นเซอร์ของตัวเรือนะครับ แล้วก็เอามาปรับเนาะกับการทำงานของเขาเรียกว่าปีกกันโคลงนะครับเขาทำงานเองอัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้ <laughs> แต่อัตโนมัติของเขาก็ความเร็วของคลื่นเนาะความแรงของคลื่นก็อยู่ในแรงที่เรือรับได้เนาะถ้ามากเกินไปก็มันก็บ่ไหวคือกันแหละ ประมาณนั้นทุกอย่างมันก็มีข้อจำกัด ยอชลำนี้มีเขาเรียกว่า bow thruster เลยนะ คือใบจักรหัวเรือนะครับ ใบจักรหัวเรือเนาะช่วยในการพยุงตัวนะครับ เรือขณะเลี้ยวเนาะ เวลาจะเข้าท่าเรือหรือออกจากท่าเรือหรือขณะวิ่งสู้คลื่นสู้ลมเนาะเขาก็จะใช้ bow thruster นะครับ หรือใบจักรหัวเรือนะเขาถอดออกไปแล้ว <laughs> ใบจักรหัวเรือนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ใช้เครื่องยนต์นะครับ ก็จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าบ้างเนาะใช้มอเตอร์ไฮดรอลิกบ้างประมาณนี้ โดยประมาณนี้อ่ะแค่นี้แล้วกันเนาะ ท้องเรือก็จะทาสีฟ้าเนาะ <laughs> สวยงามนะครับ สวยงามบรรทไทยเรือยอชนะครับมูลค่าหลายร้อยล้านบาทไทย โอ้เป็นเศรษฐีนะถึงจะได้ขึ้นเรือนะครับ ถึงจะได้ขึ้นเรือไปกินไปขี้ไปเยี่ยวบนเรือเขาได้เนาะ <laughs> อย่างผมนี่ก็เป็นแค่พนักงานเนาะได้แค่ขึ้นไปซ่อมนะครับ ไม่ได้ขึ้นไป ไหนไกลเนาะอยู่แต่กับเครื่องจักรเขานี่แหละก็ไม่เป็นไรเนาะมีโอกาสขึ้นเรือก็เอามาถ่ายทำให้กับ FC ได้ดูได้ชมเนาะมีข้อมูลอะไรใหม่ ๆ ก็จะเอามานำเสนอแค่นี้เด้อเนาะคลิปสั้นๆ ไม่ยาวเท่าไหร่ <laughs> แค่นี้แหละเนาะสวัสดีครับ